สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อ๋ออ๋อร้านนั้นบอกนึกว่าร้านนี้ อยู่กับผมต่อแต้มน้ำซิ่งครับ นี่ก็มารับหมอกิ๊บครับ มารับหมอกิ๊บที่สตึกครับนี่ หมอกิ๊บกำลังออกไปซื้อของอยู่ไม่รู้ซื้ออะไรเนาะ ร้านทุกอย่างยี่สิบ ซื้อไปฝากคนบ้านกวดครับ ไม่รู้ซื้ออะไร เราก็จะเดินทางกลับบ้านกวดครับ ไป ช่วยช่างเก่งถอดซูเปอร์เกตต่อ ไปช่วยถอดหรือช่วยใส่ก็ไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจครับ แล้วก็ รอหมอกิ๊บมาก่อน ออกมาเจ็ดโมงมาถึงแปดโมง เหยียบกระจายอ่ะ รีบกลับไปทำงานนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ชูออกไป ทำงาน เห็นลงคลิปเมื่อกี้ เดี๋ยวรอหมอกิ๊บมาก่อนครับแป๊บนึง ได้ไหม
ไม่มี แล้ว
อ้วนเลย
ตั้งรหัสอะไร
ทำไมอ้วนเลย <laughs> ไปดีๆ
แล้วตั้งรหัสโทรศัพท์ทำไม
ตัว อ๋อ
แล้วก็ไม่บอกสักคำ
อ๋อ เดินทางไปบ้านกวดครับ ว่าจะแวะไปชุมพลไปดูรถดำหน่อยเลยไม่มีเวลา รีบกลับไปทำงานต่อ อืม ไปถึงก็ประมาณสิบโมงเอ้ยไม่ถึงหรอก เกือบสิบโมง หิวข้าวจอดซื้อข้าวก่อนหน่อย
กินตรงไหนอ่ะ
ฮะ
กินร้านไหน
ไม่รู้
ไม่รู้
ซื้อข้าวไม่จอดกินหรอกเสียเวลาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมาแล้ว
ไม่รู้ว่าใต้สะพานที่เขาเคยพาเองไปซื้อมัน
หมดแล้วมั้ง
มันขายยัง ยี่เพิ่งแปดโมงเอง
เพราะนั้นมาถึงหกโมงเองก็ตั้งแล้ว
แปดโมงกว่าเอง
ยังวะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวกินเหมือนหิวข้าวอ่ะ หรือว่าจะไปนั่งกินในร้านร้านที่กินวันนั้น
ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยัง
ไปดูใต้สะพานกัน เปิดแล้วมั้งจะเก้าโมงอยู่แล้ว
นั่นไง ยังไม่เก็บ
เออซื้อนั่นแหละกิน
เองเอาหมูใช่ไหม
นั่นแหละเอาหมดเลย
นี่เขาเริ่มหยิบน้ำมาแต่เขาเตรียมไว้แล้ว
ซื้อข้าวกินหน่อยครับหิวข้าวจัง ครับตอนนี้ก็รอหมอกิ๊บก่อนครับ กำลังซื้อไก่อยู่ที่เกียจอนะครับรีบกลับ ครับช่วยช่างเก่ง ไปช่วยช่างเก่งถอดซูเปอร์เก็ตนี้ไม่เอาค่าแรงหรอกครับไม่เอาอะไรเลย ไปกินเอาไปอยู่กินเอาไปกินข้าวบางทีก็ได้ไปกินกับเกบ้างอะไรบ้างกินข้าวกินอะไรก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ
อะไรนะ
ไม่เอาโอ้ยไม่ได้พูดอะไรหรอก แกะหิวข้าว
กินบนรถไง
อืม ไฟเขียวทันไหมเนี่ย ทันอยู่ ตอนนี้สูตรอยู่เยียเราอยู่ที่ อำเภอสตึกนะครับ ก็ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆคลัง ขายรถเลยรถดำเลยไปประมาณเจ็ดโลถึงแล้วกิโลว่าชุมพล
ไม่ถึงไม่ถึง
ประมาณห้าโลครับ ก็ถึงชุมพล ถ้ามีเวลานี่จะแวะไปดูพวกบางฝุ่นพวกอะไรร้านจูเนียร์แต่มันไม่มีเวลาแล้วต้องรีบกลับ อะไรเอามา
อ๋อคิดว่าแต่จะให้ป้อนคิดว่าแต่
กินเอง อืมคือว่างั้นแหละ ให้ลูกให้คนดูดูดิ ข้าวครับ <laughs> กินง่ายๆ อืม
อร่อยไหม
อร่อย หรือหิววะ
ก็อร่อยอยู่
น่าจะหิวข้าว
เดี๋ยว
อืม
ข้าวเหนียวนุ่มมาก
มาเช้ารถโล่งมากเลยไม่มีรถเลย
ก็เหาะแหกขี้ตามาตั้งแต่กี่โมงละจ๊ะ
มาเจ็ดโมงออกจากบ้านเจ็ดโมงสิบนาที มาถึงนี่แปดโมง ไม่ถึงแปดโมงสิบชั่วโมงเดียวอ่ะไม่ถึงชั่วโมงอ่ะร้อยโลอ่ะบินมา จริง <laughs> เพิ่งมาชะลอตอนช่วงฝนตกอยู่บ้านด่าน นะ อืมไม่ต้องอิจฉาครับ
ไม่ดีเลยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องอิจฉาครับ อืม อืมแล้ว เดี๋ยวไปบ้านก็ ไปส่งเขาแล้วเขาจะเอารถกระบะไปบ้านเสือสิน แล้วก็ตอนนี้พาลูกขี่รถเล่นไป พาเล่น แม่จะให้ลูกมาด้วยอย่างเดียวไม่ใช่โอ้ก็บอกว่า
ใช่สงสารมาก
รีบไปรีบกลับ ลูกมาด้วย ยังป่านนี้ยังไม่ถึงหรอกวันนี้ กล้าขับรถเลยเหรอ
ดูทางด้วย
อืม
เหมือนป้อนข้าวลูก
ป้อนดูปากด้วย
ก็กลัวเองไม่ดูทางไง
อืม เอากลับบ้านก่อน ประมาณ อีก เก้าสิบโลครับถึงบ้านกวด
เกินไป
ประมาณนั้น จริงเนี่ย ใช่ไหมวะเกือบร้อยเนาะ
ก็ร้อยกว่า อุ้ยไม่มีน้ำกินเลยอ้วน
เมื่อกี้ต้องหานนท์นนท์ก็ว่าโอ้ ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่ไหนดีพี่วันนี้ ไม่มีที่ไป เจ้าขุนทองก็ไปอู่เสียอันแล้ว
ที่ไหนบุรีรัมย์
สุรินทร์ แถวบ้านไอ้นนท์นั่นแหละ แถวบ้านยันชู อืม เดี๋ยว ตอนที่ไป บ้านจันทูอ่ะ บ้านจันทูอื่น ขายหอยเชอรี่แบบปอกแล้วที่จันทูลงคลิปอ่ะ ยังอร่อยอ่ะ อร่อยแบบผมไม่เคยกินมาก่อนเลยแบบ
ก็อย่างนี้
ไม่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มที่ตำเมาอ่ะ อร่อยมากเลยครับเดี๋ยว
อันนี้หรือเปล่า
อุดหนุนได้นะครับ ถ้าแกะแล้วกิโลละหกสิบบาทครับ หอยเชอรี่จันจูอุ้ยลุง หอยเชอรี่อยู่บ้านจันจูอร่อยมากเลยเมียจันจูขาย เราได้ไปวันไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก มีเป็น โอ้เป็นยี่สิบสามสิบโลอ่ะ ปอกแล้วแช่ไว้แล้วก็ขาย แต่ส่วนมากคนมาสั่งเยอะครับน่าจะเป็นพวกลูกค้าประจำ ของจันชูอย่างเงี้ย ที่คอแล้วน้ำ
ไม่มีเขาแล้ว
<laughs> ให้คนดูมาดูอะไรเนี่ยหิวข้าวไหมครับสายขนาดนี้แล้วน่าจะคนดูน่าจะกินข้าวกันหมดแล้วแหละ ตอนนี้ช่างเก่งก็น่าจะกำลัง ถอดปั๊มดีเซลครับปั๊มดีเซลของซูเปอร์เกตนะครับ ว่าเมื่อวานผมถอด แป๊บถอดอะไรออกให้ช่างเก่งแล้วก็ ถอด เทอร์โบถอดอะไรออกแล้วครับ ถอดฝาถอดอะไรอืม นึกว่าไม่มีเนื้อ
ข้าวนุ่มมากเลย
หืม
ยี่สิบบาท
เมื่อวานสาวมาโทรหนึ่งว่าจะถ่ายก็เดี๋ยวเมียโกรธ ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวหัวแตก
มีแต่ว่าที่พี่บอย
กินน้อย
ที่พี่บอยไปกินน่ากินมากเลยอ่ะปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืมแต่ที่เสียบอยไปกินเมื่อวาน
เนาะ
และบรรยากาศคือฝนตกอ่ะอืมเห็นลง story น่าอร่อยจัด
อะไร
ลง story อ่ะ เสียบอยอ่ะ อะไร
หมดแล้วของเอง
กินอีกเออไม่พอก็จอดซื้ออีกแล้วกับข้าว
เขาไก่
กินเหมือนสวาปามอ่ะ เออ ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องคลิปนี้ก็ รับหมอกิ๊บกลับบ้านครับ
ห่อที่สอง
พาไปดูลูกบ้าง ผมก็ ได้ไปทำงาน เพราะตอนนี้ลูกก็ฝากไว้กับแม่วันนี้แม่เข้าเวรนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เข้าเวร อะไรอะ จุดคัดกรองโควิดครับ เออนั่นแหละ
อืม ไก่อร่อย
อืม โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ